สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่อง Beru Bell นะคะ เราจะมาทำการ reaction เอ็ม วี ใหม่ของลิซ่ากันเบลก็คือเป็น
ดูเลย
Blink อยู่แล้วเป็นแฟนคลับนะคะ ส่วนอานี่ก็คือ
<laughs> งงงมา
ดูเกาหลีบ้างไหม
ดูดูดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยได้ดูพวก เอ็ม วี เท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมา reaction กินอาหารเกาหลีไปด้วยนะคะ เพิ่ม feel นะคะ โอเค งั้นไปดูกันเลย
เสียง บังนะ มีความโจ๊กเกอร์
ลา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  โอ้ โอ้ยชุดเท่มากเลยอะ
โจ๊กเกอร์อะเธอ
หรอนี่โจ๊กเกอร์ปะไม่ใช่
ไม่เห็นด้านหลังอะ
หรอ โอ้ยแต่ชุดเท่มากเลยอะ
ก็คือไม่ได้กินเลยเด้อ
อุ้ย biker biker <laughs> ขับบิ๊กไบค์ <laughs> โคตรเท่ โอ้ยโคตรเท่เลยอะ คือดูอินเตอร์มากเลยเนาะ
ดูเอ็นโต
โอ้ ขับอันนี้ขับจริงๆเลยปะเนี่ย
ก็ต้องจริงป่าวะ
โหลุคนี้ดีอ่ะ
อ่าอันนี้ที่เขาแซวกัน
แซวอะไรอ่ะ
มันเหมือนไอ้นี่ไหมดูข้างหลังนี่
โอ้
มันเหมือน
สถานการณ์ประเทศไทย
ใช่ใช่อันนี้ที่เขาว่าเด็ด
อ่า
ดูสาวดูสาวหน่อย
แซ่บมากอุ้ยแต่งหน้าสวยอ่ะ
อืม
โอ้
อืม
โห โก
อันนี้ปะแต่
อันนี้อันนี้อะไรโกคาร์ทเหรออะไรอ่ะ
อืม ใช่เว้ย
<laughs> อุ้ยเท่มากเลยอ่ะ เฮ้ยแบบชุดดีอ่ะ
รถ เอ ที วี
เอ ที วี เหรอ
อืม
อย่างเท่ เอ็ม วี นี้เปลี่ยนไปกี่ชุดอ่ะ
อันนี้มีความหมายอะไรปะ
ไม่มั่นใจอ่ะแต่แบบ โอ้โหเปลี่ยน mood เลย
คอนเซปต์เขาแบบเหมือนเปลี่ยน ประเทศไปเรื่อยเหรอ
ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยน mood
คือรู้เรื่องไหมเนี่ย
อันนี้เปลี่ยน mood ไปเลยอ่ะ
อืมนั่นดินี่ไงนี่ไงนี่ไงช็อตพีทช็อตพีท
วู้ โอ้ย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  โอ้ยแรปเร็วมากเลยไฟมากไฟไหม้ โอ้ยสวยอ่ะ ความสีทองความสีดำความอ้า
เก๋เนาะ มัน
เขาบอกเป็นอะไรนะเหมือนเป็นปราสาทหินพิมายอ่ะ
อ่า
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ
เก๋
วู้ อันเนี้ยลงไปอย่างงี้ละ
หรอสัญลักษณ์เขาเหรอ อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
คืออะไร
ก็ L ไง L ก็ลาลิสาไง
อ๋อ อืม
โห โหยดี
หี <laughs>
โอ้ยดีทุกลุกเลยอ่ะ โอ้ยอยากดูอีกรอบ
เนี่ยแฟนคลับบริง
ใช่ ก็ดูแล้วแบบใจฟูมากเลยอะคือแบบ
อืม
รอ เอ็ม วี นี้นานมากไม่ว่าจะเป็นลุคไหนในเนี้ย
อืม
คือแบบสวยทุกลุคเลยไม่ว่าจะ
เปรี้ยวน่ารักสวยหวานเรียบร้อย
คือชุดไทยปังมากอะคือแบบโคตรดีเขาออกแบบดีมากอะ
อืม ดูอินเตอร์อ่ะ
สื่อสารความเป็นไทยแล้วก็ความเป็นตัวของลิซ่าได้ดีมากอะชอบมากแล้วสำหรับอันนี้เป็นไงบ้าง
อืมอืมอืม สวย ชอบชอบเธอต้องไปซื้อชฎานะเว้ยชฎาเขาบอกว่าโซเอาแล้วนะ
สดาโซเอา
ใช่เขาเอาเอาไปแต่ง cover แล้วนะ
หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันในคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่อง berubell ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย